โอ้ย โอ้ย อ๋อ อ๋อ บัดนี้ฟังเอาเด้อเด้อทาน ฟังประวัติและผลงานอาจารย์ปูเพิ่นสร้างใส่ บวชแต่น้อยจนใหญ่เป็นพยานวิเศษแล้ว พอปานแก้ว แม่นหน่วยงามโนละยาย อ๋อ โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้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  โอ้ยละนาง บัดนี้ว่าโอ้น้อง คมทวินสิขอย่อมือน้อมประนมก่อนนั้นก่อยกล่าว ไขเรื่องเล่าของปู่เฒ่าเอามาเว้าเม่นสู่ฟัง ประวัติเขาตั้งแต่ครั้งชาติกำเนิดแต่ยังเด็กนั้นแหละ ตั้งแต่เขายังเล็กหมู่กองสองเอิญนายจรัสศรีสุขเด้อเด้อเจ้าน้ำเดิมสกุลก่อน อยู่ทางบ่อนลุ่มน้ำแดนห้วยดอกขับทัน ส่วนว่ามือเกิดนั้นวันที่8 สิงหานั้นแหละ ปีเถาะดนนานมาละวางยามเดือนเก่าเป็นวันจันทร์เด้อเจ้าพอดี11 ค่ำสักกลาดผ่านพ้นสักกลาดผ่านพ้นดนแล้วแต่ลวงมา ส่วนปีเกิดนั้นหน้าปี2470นั้นแหละ80 ปลายพูนคูณอายุหลายดอกรวมแล้ว เกิดอยู่แถวทางบ้านเมืองจันเอ้ย เมืองจันเอ้ยนั่นแต่เก่า โอ้ยยายเอ้ยยายตำบลเมืองจันนั่นละเจ้าบ่อนเป็นเงาดอกเก่าหลัง ศรีสะเกษบอนยังอยู่ทางฝั่งไทยอีสานนั่นแล้ว แม่นสินานแสนนานกะเล่ามาเด้อจนเกียง น้ำมาก่อนผู้เคยเลี้ยงนางขุยผู้เป็นแม่ นายมาน้ำพอนั่นทั้งสองท่านเพิ่นถนอม มีเจ็ดคนเกิดพร้อมลูกพ่อแม่เดียวกันนั่นแหละ ปู่จรัสคนโตในเรื่องเล่าให้ฟังไว้ การศึกษานั้นบ่อำนวยให้จบป.3 บ่มี ต่อ โอ้ยยายเอ้ยยาย โรงเรียนวัดนั่นนอบ้านเมืองจันทน์ตั้งแต่กี้กับเดี๋ยวนี้หากต่างหลาย ต่อกันมาออกโรงเรียนแล้วจังได้ซอยพ่อแม่ดอกทำงาน ทางเงินซานได้ดูแลตลอดถึงซุ้มน้อง มีอิหยังขัดข้องกับว่องไว้ใส่กะแลน ความลำบากยากแค้นความลำบากยากแค้นแสนสิสู่อยู่บ่ถอย บวชเป็นเณรตั้งแต่น้อย ตั้งแต่17 ปี ยายเอ้ย โอ้ยเป็นบ่าวแวงพอดีเขาบวชเรียนเฮียนหัว อาศัยความขยันสู่ดูหนังสือทุกเช้าค่ำ มาเรียนธรรมอยู่พี่สถานที่อันใหญ่หลวง ในเมืองศรีสะเกษกว้างคุ้มควงแดนสำนักนั้นแหละ วัดสุมังคลารามตั้งแต่ในข้าวนั้น จบท่มตีอยู่ในหันข้าวพ่อสอนอเก่าหนึ่ง2491กะว่าได้ แต่ปีนั้น แม่นเปลี่ยนมา แต่ปีนั้น แม่นเปลี่ยนมาสาธาเอ้ย อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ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  โอ้ยโอ้ยละนาง โอ้ย ละนาง อ๋อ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  อ๋อ โอ้ยละนาง บัดนี้ว่าโอหนอ ต่อจากวังหนึ่งหันมาฟังเบิ่งตอนสองก่อนแล้ว วิทย์จากครองเป็นดินได้ครบเกณฑ์พระสงฆ์แล้ว จังได้มีนามอื่นเขมจารีฉายาใหม่ พระครูสิริสารคุณนั้นตั้งให้ก็เลยได้ดังประสงค์ มีหลายองค์หลายท่านนำกันอาจารย์สวดนั้นแล้ว บวช ณ พัดสีมาเด้อพี่น้องทางหนห้องดอกวัดหลวง สุมังคลารามใหญ่กว้างคุ้มควงนอหลายคน ทางตำบลน้ำดีซื่อดีว่าเมืองใต้ อำเภอเมืองให้จำไว้ในจังหวัดศรีสะเกษ บวชเป็นพระแต่มื้อนั้นหันเข้านอกฝ่ายธรรม หลายปีเดือนล่วงล้ำฮอด 9 ค่ำปีมะแม่นั่นแล้ว เป็นคือความขันเล่าเน่ คาดคะเนหรือหมายมุ่ง แม่นเวียกงานการยุ่งปานใดก็ตามสร้าง บ่เคยวางปล่อยไว้ไล่ถิ่มฝ่ายตำรา จบธรรมเอกน้อแม่ปาดนากะเซินตาบาน ทางบาลีมีผลงาน ผลงานอีปู่เฮาบ่เคยท้อ จบนำพร้อมเปรียญธรรมสามประโยค อยู่สำนักใหญ่กว้างอำเภอห้วยดอกทับทัน ถิ่นของศรีสะเกษนั่นก็คือเก่าเดิมดานั้นแหละ วัดประชารังสรรค์ทั่วกันดอกคนฮู้ คันสิดูคืนย้อนในตอนตั้งแต่เก่า วัดประชาเพิ่นเว้ายังเป็นหม่องที่พักสงฆ์ มีแต่ดงดอนไม้เหลียวไปใสยังเป็นป่า พัฒนาบ่ต่อเนื่องมีทุนน้อยกะท้อกัน ส่วนว่าเจ้าอาวาสนั้นกลับมาอยู่แล้วสององค์ เนื้อที่ดงดอนวัดมาขัดรวมเบิ่งเบิดเกลี้ยง ถือว่าเพียงพอใช้ที่ดินมีอยู่หลายเติบ 33 ไร่พุ้นแทกมาแล้วบ่กลัวหลัง วันที่ 19 ประกาศตั้งพระผู้ใหญ่อนุมัติ วัดประชารังสรรค์ระหว่างเดือนมีนาพร้อม ซ้อมเมือง พ.ศ. แล้วเป็น 2483 นอเพิ่นว่า พรรณนาบอกไปในเรื่องได้อ่านดู เป็นจังใดกะบ่ฮู้ว่าตั้งก่อนกฎกระทรวง เรื่องหลายหลวงยังยาวกล่าวมาแต่เพียงย่อ เขียนเอาเป็นบางข้อบอนสำคัญออกมาว่า ปี 2495 นั้นมีเรื่องดอกเปลี่ยนแปลง เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นได้กล่าวบอกแจ้งแถลงฝ่ายธรรมยุต ย้านพระเณรทางพุทธปล่อยเป็นอารามฮ้าง บ่มีคนพาสร้าง ยังหลายทาง ยังหลายทาง มีหลายบ่อ โอ้ยตั้งแต่กี้แต่ก่อนวัดป่าศรีสำราญกะว่างผู้พาสร้างแม่นบ่มี อีกบ่หนึ่งทางฝ่ายพี่ก็เป็นดังเดียวกันนั่นแล้ว วัดประชารังสรรค์ยังบ่ทันมีพระสิเบิงแย้งได้พอกุม บ่มีสมพระคุณเจ้าสิมาเป็นเจ้าอาวาสแววฉลาดกลัวเพื่อนพระบุญเลื่อนอีกหนึ่งองค์ เจ้าคณะสั่งให้ไปอยู่ทรงทางวัดป่าศรีสำราญ ตั้งเป็นพระอธิการกะว่าวางใจได้ พระจรัสเขมจารีเพิ่นกะให้ไปคือกันแต่คนแห่ง แต่งให้เป็นเจ้าอาวาสด้วยอยู่ทางห้วย แม่นทับทันแต่ข้าวนั้น เฮ้ยอย่าสุลืมเอ้ยเด้อละโยม เอ้ย อ๋อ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  อ๋อ โอ้ยละนา โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ยนาง บัดนี้ว่าโอ้น้อง บัดนี้ทุกอย่างพ่อมาฟังต่อตอนสามก่อนแล้ว ฟังประวัติงามงามหลวงปู่เฮาเพิ่นทำไว้ ต่อกันมาก็เลยได้เดินทางไปคือว่าบ่ได้รออยู่ซาให้มันยุ่งมันอยู่นาน วันที่10ออกจากบ้านในเดือนมิถุนายน เป็นยามฝนพอดีหากแม่นปีมาลงคอม เดินคอมมอม คอมมอมปืนจนไปถึงที่เห็นกุฏิหลังเก่าเก่า โอ้ยใหญ่หรือน้อยกะบ่เว้ามุงยาบอกกี่ไผ เทิงหลังสร้างด้วยไม้ไผ่ป่าฝาแถบตองนั่นแหละ มีเน้นสองทางพระนั่นสี่องค์ดอกเดือทาน ต่อมาซุ้มไทยบ้านสงสารเหตุให้ไม่ ซ่อมแซมพ่ออยู่ได้ไปเรื่อยพัฒนา พวกไทยบ้านนั้นนากะจังแม่นสามัคคี ลูกศิษย์ทั้งหลายมีเก่าห่วมใจกันด้วย ดีหลายคนทั้งห้วยทับทันเฮานั่นโมหนึ่งหลวงปู่ยังสาบซึ่งสิพาสร้างกะบ่ขีน แม่นสำงูแลบลิ้นเวลาผ่านมานานดนนั้นแหละ10 กว่าฝนทางวัดพัฒนามาเรื่อย จนได้รับพระราชทานขึ้นสมบูรณ์พูนทุกอย่างข้าวพ่อสอเพิ่นอ้าง 2513 นั้นเริ่มหุ่งเหือง พัฒนาต่อเนื่องขยายเขตความเจริญ ทางประชาลังสรรค์วัดป่าเฮานอเดียวนี้ บริเวณสถานที่มีประมาณ110 ไร่ บุญคุณปูสร้างไว้อาศัยได้หอดสัวลานเป็นผู้นำหมู่บ้านสอนสั่งชาวประชา ตลอดมาก็มีผลคู่สู่คนกะเพียงพร้อม ต่างก็ยอมมือน้อมศรัทธาทาน ศรัทธาทานนั้นไหลหลัง โอ้ยยายเอ้ยยายคือจังบุญเหลื่อมกังเข้ามาหุ่มอยู่สู่ยาม ทั้งโรงครัวและห้องน้ำกุฏิไม่เอาปูนเห็ดนั่นแหละ รวมเบ็ดเสร็จมีหลายหลังพร้อมทั้งศาลาใหม่15 หลังประมาณได้ในโครงการท่านสร้างก่อ คักอิลีนอพอศรัทธาไหลย้วยย้วยอำเภอห้วยเจ้าทับทัน ปรากฏว่าครั้งนั้นพ่อสอแม่น20นั้นแหละ ประชาคนเบิดเมืองสิหุงเฮืองดื้อเบิดบาน แล้วมาลงทุนด้านห่วมแห่งกันสร้างโบสถ์จังคอยโจดโกดขึ้นในหันดอกหนึ่งหลัง เสร็จสมบูรณ์สู่ครั้งคือดังมโนหมายนั้นแล้ว ภารจิตผู้มีหลายเมื่อยเด้บอกเคยเบา สนองศรัทธาเจ้าพ่อพ่อเศร้า พ่อพ่อเศร้า บอกเคยว่า โอ้ยยายเอ้ยยาย พ.ศ. ใดกะยาฮอดสามสีแห่งเท่าไผสิเว้ากะสร้างตาม คิดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สร้างสรรค์ฝ่ายการศึกษานั้นแล้ว พัฒนาว่าวัดส่งเสริมพระธรรมไว้ แล้วจังมาจัดขึ้นในนามมูลนิธิวัดป่า ประชารังสรรค์ เขมจารีอนุสรณ์ อันนี้มีหลายตอนประโยชน์มีน้อเหลือล้น เทิงตำบลทั้งบ้านหลายโครงการปูตกแต่ง หลายแขนงตั้งแต่สร้างบ่เคยวาง เฮ้ย แม่นเรื่องงานสาธาโยม โอ้ย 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 หนอ โอ้ยนา โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ละนาง โอ้ย โอ้ย บัดนี้บุญเอ้ยบุญ เพิ่นว่าบุญปางกี่ผลามีได้สร้างก่อ บุญคุณของหลวงพ่อ กุศลมีขันมากล้น เอ้ย กะยอมห่มเฮย แม่นแหนเอ้ยน้อละยาย อ๋อ โอ้ยน้อ โอ้ยนา โอ้ โอ้ โอ้ย ละนาง บัดนี้ว่า โอ้น้อง มาสิพรรณนาเรื่องคุณความดีของหลวงปู่ก่อนแล้ว ประกาศให้โลกฮู้ว่าควรย่องแม่นต่อไป สู่จนคล้องตำแหน่งได้เจ้าคณะอำเภอ ให้คอยฟังเอาเด้อบ่แม่นผมนั้นมาอ้าง ตำแหน่งสูงได้เป็นข้างทางฝ่ายธรรมยุทธหลายอำเภอที่สุดกะเบิงแย่งพระสงฆ์กุม สิว่าไปเป็นคุ้มให้ฟังเอาอยู่ใส่แน่เขตปกครองทองแท้อำเภอห้วยดอกทับทัน นอกจากนั้นมีปางกูอุทุมพร ทางราศีสไลน้ำพองอำเภอเมืองจันทร์พร้อม ทั้งบึงบูนก็ยังอ้อมไปดูแล ไปดูแล จนถึงทั่ว โอ้ยคักอยู่ตัวเป็นผู้ใหญ่ไข้กว่าน้อยคอยจ้องใส่แต่งาน อีกทางกำฝ่ายด่านศิลาลาดก็ไปกันนั้นแล้ว ฮอดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนั่นนอจังเบิดเกียง บ่สุดเพียงปีพ.ศ. 39เอาละนอต่อเรื่องใหม่ ตำแหน่งใหญ่ไปเรื่อยเรื่อยดีขึ้นดอกกัวลัง หาท่านว่าอีกครั้งได้รับสั่งเกียรติสูงสุดทางฝ่ายธรรมยุทธรับพระราชทานนอมาแล้ว เป็นพระชายาแก้วแนวธรรมกรรมผู้ใหญ่ สายวิปัสสนาเด้อเพิ่นให้น้ำจังได้นั่นเปลี่ยนแปลง ญาณวิเศษบอกแจ้งเพิ่นตั้งแต่งความหมายดีนั่นแหละ ตั้งในปีพ.ศ. 46นั่นเด้อเจ้า โชคเวียนวนหนเข่าซ้ำหลวงปู่จราดเฮาบุญนั้นมาล้นใส โอ้ยได้เป็นใหญ่ย้อนต่อสู่มีความหูผ่านสนาม แม่นเข้าป่าท่าน้ำได้ประโยชน์ทั้งเบิดนั้นแล้ว สร้างเพื่อชาวประชาพัฒนาบ่เคยอย่าง ได้จากคนทำสร้างกะหาทาง เดินทานต่อ โอ้ยเป็นจังสันดอกพอใจหลวงปู่ประเสริฐแท้คนจังแห่เข้าเสื่อนชม อยู่วัดหลวงโยมก็เข้ากราบปง มีแต่พูดเด้อเก่งขามยายเอ้ย โอ้ยวัดสุมังคลารามจังแม่นงามเอานอป่า ตกมาปี2547นอสร้างเป็นตาง ตำแหน่งเจ้าอาวาสว่างลงแล้วย่านบ่ไหว จังคอยได้ให้ผู้ไม่ดอกมาแทน ข้างขัดแน่นพระเถระนั้นทรงเสริมเต็มที่ เห็นดีดอมน้ำลายทานให้อาจารย์ยานวิเศษ ขึ้นเป็นเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษได้ยอมให้แม่นสู่คน31นั่นเป็นมือเริ่มต้น กันจอจน นั่นตามมา โอ้ยพฤษภาพอดี47เป็นวันตั้ง บ่มีแนวมาขังป่าปังกะเหินห่างบุญอ้อมอยู่หลอกห่างทางใต้นั่นแลเนือง ปูจรัสเขมจารีนี่เป็นคนศาสตร์เสื้อไทยเล่าวแห่งเมืองจันทน์นั่นแล้ว บ่เคยมีความฝันดอกสิ่งอย่างนอหวังไว้ มีอย่างเดียวคือการให้ไผสิเอานั้นบ่ว่า แต่กลับกันนอแม่ป้า บ่อยากได้ก็ได้ ขั้นใส่ขึ้นเฮย แม่นหุ่งเฮืองใส่ เมียงเมียง ละนาง โอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ ละนาง บัดนี้ว่าโอ้น้อง หันมาฟังก่อนหาเดิมมาได้ยศใหญ่ พุทธศักราชได้50แล้วผัดแห่งดี ปฏิบัติหน้าที่ปึงปังยังแข็งแรง อายุหลายขันพอแห้ง80ละนอเจ้า ไผกะสมไผกะเบ้าเสมอมาให้ตำแหน่ง วันที่14มิถุนายนบอกแจ้งแถลงแล้ววางบ่อนาน ปี53อีกข้านค้างเถระสมาคม ได้อบรมประชุมกันระหว่างวันเดือสู่คน เมษายนวันที่9 2553วางใหม่ๆสมเด็จพระผู้ใหญ่เจ้าคณะศูนย์ภาค10เพิ่นเสนอแต่งตั้งบ่รอยังดอกอยู่ดน เสนอคนมีความรู้ขยันดีทำงานเก่งเฮ็ดอีหยังกะเรียบร้อยถอยบ่ได้ดอกปูเฮา ยานวิเศษอีกละเจ้าคือเก่าบ่มีไผ ปูจรัสเขมจารีเพิ่นกะยังตามใจตำแหน่งใดบ่เคยอ่าน เกิดมานาน83พรรษาได้62ปท3นทเอกวัดสุมังคารารามขอบอกไปตำบลเมืองไต้ทินสถาน อำเภอเมืองบอนบ้านอยู่ในยานโตเมืองศรี เกิดมาน้อเอาดีฝ่ายสงฆ์น้อองค์เจ้า คล้องจีวรจนเฒ่าดวงของเฮา ฟ้าปัน แต่ โอ้ยเดี๋ยวนี้ได้ตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุทธเด้อพี่น้องโอ้ยไผกะยองหลวงปู่เฮาโอ้ยไผกะยองหลวงปู่เฮาโอ้ยเด้อโยม โอ้ย โอ้ยโอ้ยน้อยนาโอ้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 ยโอ้ยละนา